ยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวเข้มครูผู้ช่วยพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณได้บรรจุ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกฎหมายสำคัญอีกฉบับสำหรับท่านที่เตรียมสอบครูผู้ช่วยกันนะครับ ก็คือพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ ข้อมูลเราอ้างอิงจากหนังสือติวภาคกความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี มาดูกันครับว่ามีสาระสำคัญอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นกรอบที่บอกว่าอ่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยต้องทำยังไง เวลาจะออกคำสั่งหรือวางกฎเกณฑ์อะไรต่างๆ ที่มันไปกระทบกับสิทธิหรือหน้าที่ของประชาชนนะคะ เพื่อให้การทำงานมันโปร่งใสเป็นธรรมตามหลักนิติธรรมนั่นเองค่ะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่ขอบเขตการบังคับใช้เลยดีกว่าครับว่า กฎหมายนี้เนี่ยใช้กับเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็มีข้อยกเว้นอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะหลักๆเลยนะคะ กฎหมายนี้จะใช้กับการเตรียมการแล้วก็การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ คือเป็นขั้นตอนก่อนที่จะออกมาเป็นคำสั่งทางปกครองหรือกฎนั่นเองค่ะ รวมถึงการดำเนินงานทางปกครองอื่นๆด้วย แต่ว่าจุดสำคัญที่ต้องจำให้แม่นเลย คือข้อยกเว้นตามมาตราสี่ค่ะ คือมันมีบางเรื่องที่พรบนี้จะไม่ถูกนำมาใช้บังคับ
อ๋อ มีเรื่องอะไรบ้างครับที่เป็นข้อยกเว้นหลัก
ก็อย่างเช่นการดำเนินงานของรัฐสภาหรือของคณะรัฐมนตรี อันนี้ไม่ใช่นะคะ แล้วก็เอ่อการพิจารณาพิพากษาคดีของศาล อันนี้ก็มีกระบวนการยุติธรรมของเขาเอง
ๆ อืม ก็คือพวกฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหารระดับนโยบาย หรือฝ่ายตุลาการเนี่ย ไม่ได้ใช้พรบนี้ว่างั้นเถอะครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ เพราะเขามีกระบวนการเฉพาะของเขาอยู่แล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีอีกนะคะ เช่น การพิจารณาเรื่องร้องทุกข์ตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกา หรือเรื่องเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศ แล้วก็เรื่องทางทหาร การยุทธการ หรือเออการดำเนินกระบวนการยุติธรรมทางอาญาอ้อแล้วก็กิจการขององค์กรศาสนาด้วยค่ะ พวกนี้คือข้อยกเว้นต้องจำให้ดีเลยค่ะ ข้อสอบชอบเอามาถาม
ครับครับได้เลยครับ ข้อยกเว้นนี่สำคัญมากจริง ๆ ทีนี้พอรู้ขอบเขตแล้ว สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญมากๆ ที่ต้องแยกให้ออก ก็คือนิยามศัพท์ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะคำว่าคำสั่งทางปกครอง กับกฎสองคำนี้มันต่างกันยังไงครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้คือจุดที่ต้องเคลียร์มากๆค่ะ ถ้าเข้าใจตรงนี้ได้ก็จะเข้าใจภาพรวมได้เยอะเลย คำสั่งทางปกครองนะคะ ตามมาตรา ห้า เนี่ย คือการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ค่ะ ที่มันมีผลไปกระทบต่อสถานภาพของสิทธิ์ หรือหน้าที่ของบุคคล เฉพาะราย
เฉพาะราย หมายถึงคนคนเดียวหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นคนเดียว กลุ่มเดียว หรือกรณีใดกรณีหนึ่งก็ได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนเป็นการทั่วไป ตัวอย่างง่าย ๆ ก็เช่น การอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ครูลา การอนุมัติโครงการอะไรสักอย่าง การสั่งลงโทษทางวินัยนักเรียน การรับจดทะเบียนต่างๆ พวกนี้คือเป็นเรื่องเฉพาะตัวเฉพาะกรณีไปค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันเจาะจงไปที่คนหรือกลุ่มนั้น
ถูกต้องค่ะ ส่วนกฎเนี่ยคือข้อกำหนดที่มีผลบังคับเป็นการทั่วไป คือทุกคนต้องปฏิบัติตามเหมือนกันหมดไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษ เช่น พระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง ประกาศกระทรวง ข้อบัญญัติท้องถิ่น ระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ อย่างเช่น ระเบียบของโรงเรียนที่นักเรียนทุกคนต้องทำตาม อันนั้นล่ะค่ะคือกฎ
ชัดเจนเลยครับ ถ้ากระทบเราคนเดียวกลุ่มเดียว เป็นคำสั่งทางปกครอง แต่ถ้าเป็นข้อปฏิบัติที่ทุกคนต้องทำตามเหมือนกันหมดนั้นคือกฎ
ใช่ค่ะ หลักการจำง่ายๆ คือแบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็ยังมีคำสำคัญอีกสองคำที่ต้องรู้จักนะคะ คือคำว่าเจ้าหน้าที่กับคู่กรณี
ครับ เจ้าหน้าที่นี่คือใครบ้างครับ ใช่ข้าราชการอย่างเดียวไหมครับ
เจ้าหน้าที่ในที่นี้ความหมายกว้างกว่านั้นนะคะ คือหมายถึงบุคคล คณะบุคคลหรือนิติบุคคลก็ได้ ที่ใช้อำนาจหรือได้รับมอบให้ใช้อำนาจทางปกครองของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานอื่นของรัฐ หรือแม้กระทั่งเอกชนที่ได้รับมอบอำนาจ ก็ถือเป็นเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนี้ได้ค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วคู่กรณีล่ะครับ
คู่กรณีก็คือ ผู้ที่ยื่นคำขอ หรือผู้คัดค้านคำขอ หรือผู้อยู่ในบังคับ หรือจะอยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครอง หรืออาจจะเป็นผู้ที่สิทธิถูกกระทบกระเทือนจากการออกคำสั่งทางปกครองนั้นๆ ค่ะ พูดง่าย ๆ คือ คนที่เกี่ยวข้องหรือได้รับผลกระทบโดยตรงนั่นเอง
เข้าใจครับผม ทีนี้ในพรบนี้เหมือนจะมีพูดถึงคณะกรรมการอยู่ชุดหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองค่ะ อยู่ในมาตรา เจ็ดถึงสิบเอ็ด
คณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่บทบาทยังไงบ้างครับ
เสนอแนะกับเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตามพรบนี้ แล้วก็สอดส่องดูแล ให้คำแนะนำเพื่อให้การปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยมันเป็นไปตามแนวทางของกฎหมายฉบับนี้อย่างถูกต้องค่ะ
อ๋อ เป็นเหมือนผู้ให้คำแนะนำและกำกับดูแลภาพรวม
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนองค์ประกอบก็จะมีท่านประธานที่ครมแต่งตั้ง แล้วก็มีกรรมการโดยตำแหน่งจากหน่วยงานหลักๆ เช่น ปลัดสำนักนายก ปลัดมหาดไทย เลขาธิการครม เลขาธิการกพ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิอีกจำนวนหนึ่งที่ครมแต่งตั้งจากผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ เช่น นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ เพื่อให้มีความรอบด้านค่ะ โดยมีสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาทำหน้าที่เป็นหน่วยงานธุรการ เป็นเลขานุการให้ค่ะ
ครับ แสดงว่าคณะกรรมการชุดนี้ก็เป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้การปฏิบัติราชการทางปกครอง มีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ
ถูกต้องค่ะ เป็นการสร้างมาตรฐานและความน่าเชื่อถือ ให้กับกระบวนการทางปกครองค่ะ หนึ่งเลยคือความแตกต่างระหว่างคำสั่งทางปกครองกับกฎ อันนี้คือหัวใจเลยค่ะ ต้องแยกให้ออกว่าอันไหนกระทบเฉพาะราย อันไหนกระทบทั่วไป
ครับ อันนี้สำคัญสุด
สอง คือ ขอบเขตการบังคับใช้และข้อยกเว้นสำคัญ ต้องรู้ว่าพรบนี้ใช้กับเรื่องอะไร และที่สำคัญคือไม่ใช้กับเรื่องอะไรบ้าง พวกศาล รัฐสภา ทหาร กิจการศาสนาพวกนี้นะคะ
ครับ จำข้อยกเว้นให้แม่น
สาม คือนิยามศัพท์สำคัญ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่คือใครบ้าง และคู่กรณีคือใคร หมายถึงผู้ที่เกี่ยวข้องหรือได้รับผลกระทบยังไง
ครับผม
และ สี่ คือรู้จักคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ว่ามีหน้าที่หลักคืออะไร คือให้คำแนะนำกำกับดูแลไม่ได้ออกคำสั่งเอง และรู้คร่าวๆว่ามีใครเป็นองค์ประกอบบ้างจำหลักๆ แค่นี้ก็น่าจะช่วยให้ทำข้อสอบได้เยอะแล้วค่ะ
เยี่ยมเลยครับ สรุปแล้ว พรบ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็คือกฎหมายที่วางกรอบกติกาการทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เพื่อให้การใช้อำนาจต่างๆ ที่ไปกระทบสิทธิหน้าที่ของประชาชนเนี่ย มันเป็นไปด้วยความรอบคอบ โปร่งใส ตรวจสอบได้ เป็นธรรมนะครับ การทำความเข้าใจหลักการ นิยามศัพท์ ข้อยกเว้นต่างๆ ก็เลยสำคัญมากสำหรับการสอบ
ใช่เลยค่ะ และอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะว่า นอกเหนือจากการสอบแล้วเนี่ย ความเข้าใจในหลักการของกฎหมายฉบับนี้ ยังเป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ราชการจริง ๆ ในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบทบาทของครู ที่เราต้องเกี่ยวข้องกับการใช้กฎระเบียบ การตัดสินใจต่างๆ ที่อาจจะมีผลต่อนักเรียน ผู้ปกครอง หรือเพื่อนร่วมงาน การที่เรายึดหลักความถูกต้องตามกระบวนการของกฎหมายนี้ ก็จะช่วยให้การทำงานของเราเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ลดปัญหาข้อขัดแย้งได้มากเลยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีกับการเตรียมตัวสอบค่ะ
ครับผม ขอบคุณสำหรับข้อมูลและคำแนะนำดีๆ วันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยนะครับ